สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชม Honda City ZX นะครับผมคันนี้ใส่เป็นล้อ WedsSport TC ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับเป็นสีขาวเดิมๆเลยนะครับ สเปคขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า นะครับ รัดด้วยยาง Toyo R1R หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า นะครับผมคันนี้ จัดทรงมาเรียบร้อยนะครับเป็นโช้ค strut gap นะครับทั้งหน้าและหลังนะ เดี๋ยวผมให้ดูความสูงเดิมความสูงที่โหลดลงมาจากด้านหน้านะครับ ล้อตัวนี้สเปคนี้ไม่ล้นนะครับ ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า นะครับสเปคจะประมาณนี้เลย อ่านี่นะครับล้อด้านหน้า ผมจะใช้นิ้วมือสอดเข้าไปนะครับ ลองดูว่าระยะเหลือขนาดไหนมือตรงไม่ได้นะครับต้องเอียงเข้านะครับ เตี้ยมากนะครับคันนี้ เอียงมือเข้าสอดเลยนะครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังสามารถเข้าตรงๆได้นะครับ หลังสูงกว่าหน้านิดนึงนะครับเข้าได้นะครับด้านหลังนะครับ ล้อด้านหลังก็หุบนะครับไม่ล้นนะครับสามารถใส่ spacer รองออกมาได้อีกนะครับ สวยมากนะครับเดี๋ยวไปดูตัวล้ออีกทีนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะ ตอนนี้ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ ไปดูตัวล้อต่อนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ WedsSport ตัวนี้ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า เป็นสีเดิมขาวนะครับ เป็นสีขาวขาวแบบนวลๆเลยนะ ก้ามเนี่ยเป็นก้ามคู่นะครับเป็นก้ามเหมือนก้ามปูนะครับ มีสติกเกอร์นะครับซึ่งสติกเกอร์แบบ แนะนำตัดใหม่เลยนะครับสวยกว่านี้ ทรงสวยมากนะครับสาย Honda ต้องไม่ไม่พลาดเลยนะล้อตัวนี้ แล้วด้วยยางโตโยนะครับ อาร์ วัน อาร์ นะครับ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ นะครับ ทรงประมาณนี้นะครับ ล้อตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ยางก็เส้นหนึ่งประมาณ สามพัน ปลายๆนะครับ ปียี่สิบเอ็ดนะ โอเคนะครับ ก็ไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มองหาล้อยาง สีขาวสไตล์นี้ จัดได้เลยนะครับ สวยมากๆนะครับ สอบถามได้เลยที่นครทรัพย์ยางยนต์นะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ